สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับวันนี้เราพามาเดินป่าดิบชื้นมาเจอสมุนไพรที่ถ่ายไปเมื่อสามเดือนที่แล้วตอนนั้นยังไม่ออกดอกเลยครับวันนี้เดินเข้ามากลิ่นแรงมากคุณผู้ชมหอมตั้งแต่เดินเข้าป่านะครับพอมาเจอดอกแล้วโอ้โหคุณผู้ชม ไม่แปลกใจเลยครับที่ปัจจุบันคนนิยมเอาไปเป็นไม้ประดับมีทั้งกลิ่นหอมแถมดอกก็สีสวยงามดูแลง่ายด้วยครับสมุนไพรของเราก็คือสังวาลย์พระอุมาหรือว่าเถาลิ้นควายครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสรรพคุณมีอะไรบ้างสรรพคุณไม่เยอะครับแต่อยากให้ดูไว้ปัจจุบันคนที่เอาไปเป็นไม้ประดับตอนนี้ได้รับความนิยมมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีหลากสีมากมีดอกหลากสีเขาจะจัดอยู่ในตระกูลเดียวกันกับหัวใจทศกัณฐ์หรือว่าต้นโฮย่านั่นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือสังวาลย์พระอุมานะครับตัวนี้คือลูกของเขาแต่ดอกอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับลักษณะใบจะเป็นใบเหมือนใบไม้ปกติเขาจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับโฮย่าหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์ครับสรรพคุณทางยาก็มีพาดูก่อนเนาะลักษณะทั่วไปของเขาเอาไปทำยังไงถึงจะเอาไปปลูกได้เราเด็ดแบบนี้เลยเขาเป็นพืชอิงอาศัยนะครับจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ พอตัวนี้มันแตกมามันก็จะเป็น เกสรลอยไปไปติดอยู่ต้นไม้ต้นอื่นนะครับ ดูแลง่ายครับแล้วก็ปลูกง่ายด้วย สรรพคุณทางยาก็ดีด้วยครับใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับปวดข้อปวดเข่าตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเขาสามารถทั้งเอาไปต้มอาบแก้ปวดข้อปวดเข่าได้สามารถนำไปตำพอกได้เพราะว่าเขาจะมีความเย็นท้ายคลิปเดี๋ยวทำให้ดูเจอในป่าแล้วเก็บเอาไปทำยาแก้ปวดข้อปวดเข่าเอาไปทำยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูดอกครับทำไมเขาถึงเป็นที่นิยม ในการเอาไปเป็นไม้ประดับ ถ้าใครพอมีต้นไม้ใหญ่ที่บ้านนะครับเอาไปเลื้อยได้เลยสังเกตดูตรงนี้ครับ เนี่ย มันสามารถก่อยึดต้นไม้ได้เพราะว่าเขาเป็นพืชอิงอาศัยนะครับจะเป็นเถาเครือแบบนี้เลยสามารถเลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่ได้ครับ สรรพคุณของเขาอย่างที่บอกเลยนะครับแก้ปวดข้อปวดเข่าโดยใช้ใบของเขาเอาไปต้ม ต้มน้ำอาบได้เลยครับคนที่ปวดไปตามข้อตามเข่าตามตัวสามารถแก้ปวดได้ใครที่ไม่อยากเอาไปต้ม ก็สามารถเอาใบของเขานี่แหละมาเอามาตำพอกได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ แต่อยากพามาดูความสวยงามของเขาถือว่าเป็นการมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเผื่อเราไปเจอในป่าไม่รู้วิธีทำจะจะได้รู้ไว้เดี๋ยวผมจะฉีกให้ดูเขาจะมีเนื้อวุ้นๆข้างในครับ ตรงนี้เป็นวุ้นๆอยู่นะครับ เวลาเราตำแล้วมันจะมีน้ำตรงนี้ สามารถมาทาตรงข้อเลยครับ สมมติว่าผมปวดข้อแขนนะครับ แต่ก็ปวดจริงๆแหละหั่นสมุนไพรจนปวดข้อเลย เอามาตำพอกทาบริเวณที่เจ็บได้ เพราะตัวนี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อปวดเข่าปวดเนื้อตัวได้ จะเอามาต้มก็ได้ หรือว่า จะเอามาตำพอกก็ได้ครับ ส่วนดอกของเขาขออนุญาตเด็ดนะครับ เพราะในป่ามีเยอะอยู่ ดอกกลิ่นหอมมากครับคุณผู้ชม หอมชื่นใจมาก ถ้าใครอยากเอาไปปลูกขายนะครับ เจอในป่าไม่ต้องเก็บไปเยอะก็ได้ครับ ลองเอาไปขยายพันธุ์ดู ไปปลูกในกระถางก็ได้ กระถางที่มีขุยมะพร้าวด้วย เพื่อจะได้เลี้ยงเขาไว้ แล้วค่อยเอาไปไต่ตามต้นไม้แบบนี้ สามารถปลูกขยายพันธุ์ขายได้ครับ ถือว่าเป็นสมุนไพรด้วย เป็นไม้ประดับที่น่าสนใจ สามารถทำเงินสร้างรายได้ได้ด้วย ป่านี้เป็นป่าอนุรักษ์ครับ เราไม่เก็บนะครับ พามาดูเฉยๆ เด็ดแค่ดอกเฉยๆนะครับ สมุนไพรถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ คราวหน้าเราจะพาไปเดินป่าไหน พาไปดูสมุนไพรตัวไหน มันจะเด้งขึ้นมาทันทีครับ เราจะได้ติดตามไปตลอดครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ